บานปรับเป็นเส้นตรงได้เลยนะครับนี่เห็นไหม ปรับวงกับบานได้ปรับเป็นเส้นตรงได้โอ้โหนี่ผม เขียนเป็นตัวหนังสือยังได้เลยนะเนี่ย สุดจริงจิ๋วแต่แจ๋วครับเนี่ยขนาดเขาแค่นี้เองและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาที่หลายๆบ้านต้องเจอนะครับคือคราบตะไคร่น้ำต้องบอกก่อนนะครับคราบตะไคร่น้ำแบบนี้อันตรายมากๆเลยนะเวลาที่โดนน้ำหรือฝนตกมาใส่นี่ลื่นสุดๆเลยนะครับจุ่มจากถังเรียบร้อยกดสวิตช์สีแดงเปิดเครื่อง ใช้งานได้เลยครับผม นะเห็นนะเห็นนะ นี่ครับผม นี่ แค่คร่าวๆนะครับเนี่ยเห็นนะฮะ เบาแรงลงไปเยอะเลยนะถ้าจะมานั่งขัดนี่บอกเลยว่าเหนื่อยสุดๆนะปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเครื่องฉีดน้ำแรงดันสูง SOARFLY ตัวนี้ครับนี่เห็นไหมขนาดเล็กพกพาสะดวกครับถือไปใช้งานจุดไหนส่วนไหนของบ้านก็ได้หรือจะไปใช้งานนอกสถานที่ยัดใส่รถไปเครื่องแค่นี้เองเห็นไหม <laughs> ไม่ว่าจะต่อจากก๊อกน้ำโดยตรงมาเข้าตรงนี้หรือจะต่อจากจุ่มจากถังน้ำโดยตรงเลยก็ได้ครับเขามีสายจุ่มถังน้ำมาให้พร้อมใช้งานเรียบร้อยเลยแบบนี้ต่อมาให้เสร็จสรรพเผื่อกรณีบ้านไหนที่ไม่สะดวกเรื่องก๊อกน้ำหรือน้ำก๊อกน้ำสายยางไหลไม่แรงอะไรอย่างเงี้ยครับหมดปัญหาเลยครับนี่เลือกใช้งานได้เลยจุ่มจากถังก็ได้ต่อจากก๊อกน้ำโดยตรงก็ได้งั้นผมขอตัวไปจัดการกับตะไคร่น้ำตัวนี้ก่อนครับผม